บ่อหนึ่งนี้ปล่อยได้ทั้งหมดกี่ตัว
สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดู
บ่ออย่างนี้เหรอปล่อยได้ประมาณถ้าพ่อแม่พันธุ์ก็ใส่ได้ประมาณ
การทำบ่อกุ้งเคฟิชนะครับ
30-40ตัวประมาณเนี้ยแต่นี้ที่ผมใส่ก็ประมาณ40ตัว
ก็ใช้อิฐบล็อกประสานนะครับ
ประมาณ
รวมทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ครับ
ก็ก้อนหนึ่งก็ราคา
แต่ทีนี้มันจะวนไงเว
ตามร้านทั่วไปก็ประมาณ 12 บาทนะครับ
ลากุ้งมันไข่เสร็จปุ๊บเราก็
ก็ซื้อตรงนี้ก็ใช้ประมาณ
เวลาไข่เสร็จปุ๊บเราก็แยกเสร็จก็เหลือ
50 ก้อนนะครับ
ยิ่ง
แถวละ 1 2 3 4 4กันนี้ก็แถวนึงก็40 80 ประมาณ100ก้อนครับ บ่อหนึ่งก็จะได้ประมาณ
อันไหนครับ หรือก็บอก119
กว้าง ก็น่าจะประมาณ2 เมตรนะครับ ยาว 5 เมตรครับ ใช้อิฐประมาณ100ก้อนครับ แล้วก็ใช้ผ้าใบรองนะครับ
แต่นี้ผมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอย่างเดียว
เสร็จแล้วเราก็ปล่อยน้ำลงไปครึ่งหนึ่งของบ่อครับ นี่ก็บ่อกุ้งเคฟิชนะครับผม นี่ก็เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปล่อยลงไปได้หลายตัวนะครับ ถ้ามีพื้นที่น้อยก็แบบนี้ครับ กระมังหนึ่งกับ ชุดพ่อแม่พันธุ์1ชุดนะครับ นี่ครับกระมังหนึ่งกับพ่อแม่พันธุ์1ชุด แค่นี้ก็พอแล้วครับสำหรับคนเลี้ยงแบบดูเล่นนะครับ แต่ถ้าเป็นฟาร์มก็อย่างนี้นะครับ นี่
ไม่ได้ดีดข้างหน้านะ
มันหนีบด้วย
ครับผม
มันโตไปอ่ะมันไม่ไหวพี่มัน
นี่ครับเรียงขึ้นมา4ชั้น 1 2 3 4 พอชั้นที่ 4ก็ทับผ้าใบนะครับ
เวลาลวกก็ เอาที่ตักที่
ครับผม